ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เตรียมรับมือฝนเคลื่อนเข้าไทย 46 จังหวัดวันนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์กับช่องเตือนภัยพิบัติ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ 46 จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ ฝนมากที่สุดอยู่ที่ภาคตะวันออก ฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่ และฝน 30% ของพื้นที่ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนฝน 20% ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีสภาพอากาศแปรปรวน มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ